ครับกับสวัสดีครับ Welcome to ช่องบ่าวตุ๋ง JO วัน Official ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัว นิรัตน์เพ็งพลานะครับ ตอนนี้ รถ ขบวนรถทัวร์ของเรามาถึงที่ปั๊มปตท นะครับ อ่า สักแห่งหนึ่ง ไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับ ปั๊มไดนอนี่เฮาฮอด อัน ปั๊มปตท อัน เฮาฮอดไสแล้วครับเนี่ย
อ่า
ปั๊ม ปั๊มใดนี่
อ่าเขาถามว่าถึงไหนอ่าออกกระบินมานะคะก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกอะไรพนมสารคาม
พนมสารคามอ๋อเราถึงพนมสารคามแล้วนะครับ
อ๋อจะไลฟ์สดเหรอ
ว่าถ่ายคลิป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 
เรียว
คลิปคลิป คลิปคลิปทั้งอ่าอันหนึ่งสองสาม ลงลงทั้งเฟซแล้วก็ YouTube YouTube
ยังก็ได้ทาย
<laughs>
อยากอยู่ในคลิปพ่อ อยากทายกันแม่ ก็จะลงเดียวค่ะ
อ่าครับ อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับ อ่าพี่อีทครับ การเดินทางเป็นยังไงบ้างครับ
เดินทางสะดวกราบรื่น
นอนอย่างเดียวใช่ไหมครับคันนั้น
คันนั้นก็นอนแต่ตอนนี้เริ่มบันเทิงแล้ว
เริ่มบันเทิงแล้ว <laughs> เริ่มบันเทิง
เล่นเกมบิงโกด้วย
เล่นเกมบิงโกครับครับ
ได้รางวัลด้วยนะ
ครับ
เงินสดด้วย เอาเอามาเริ่ม
ครับ สวัสดีพอตอนเช้าด้วยนะครับ
อ่ะวันทูที่
เราจะไปที่เราจะไปที่ศูนย์อาหารนะครับ เพราะว่าเราจะไปทานข้าวเช้านะครับ สาวๆก็ ลงมาแล้วนะครับ เราไปเราไปดูว่าเมนูเช้านี้เราจะกินอะไรนะครับ ครับศูนย์อาหาร ศูนย์อาหาร ตลาดปั๊มสิบบาทครับ มันจะเป็นแหนมอุบล ทางขึ้นไปนะครับ หวานเจี๊ยบก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจับข้าวราดแกง เอาถึงก๋วยเตี๋ยว เอาสิก๋วยเตี๋ยวน้ำตก มากินอะไรดีเนาะ อันนี้จะเป็นร้านลาบ เป็นข้าวแกงใต้นะครับ เราจะไปดูเอาอะไร เกี๊ยวหมูน้ำตก ไก่ตุ๋น เกี๊ยวหมูน้ำตกไก่ตุ๋น ข้าวขาหมู ขาหมูก็โอเคขาหมูข้าวมันไก่ ของหวาน โอ้ซาร่าเอาของหวานก่อนเลยเหรอ <laughs> ข้าวราดแกง ข้าวราดแกง ก็ก๋วยจั๊บ ผมสนใจข้าวขาหมูครับ เรากินข้าวขาหมูดีกว่า นี่ครับคงใส่จะได้เอาอันนี้แหละครับข้าวขาหมูนะครับ ครับข้าวขาหมู สี่สิบบาทนะครับ สี่สิบบาทนะครับเอาข้าวขาหมูเนี่ยนะครับ ขาหมู
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบ
ขอบคุณมากค่ะ
ข้าวมันไก่หมูแดงข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่จานหนึ่งนะครับ
จ้า
หมูแดงครับหมูแดง
เอา
เท่าไหร่ครับ
มันสิเข้มโพดน้อง ได้แล้วครับ นะครับกินข้าว ขาหมูกัน สำหรับสำหรับผมได้เมนูข้าวขาหมูนะครับ ของครูเดี่ยวได้เมนู ข้าวมันไก่นะครับอืมสุดยอดเลย ของครูหนอมได้
ข้าวหมูแดงครับ
ข้าวหมูแดงโอ้น่ากินมากเลยครับ
อืม
อ่ะมากินข้าวกันครับทุกคนขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ แล้วจะได้ไม่ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ